กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่65 วันที่5 ตอนที่3 ที่11บทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพานังอติตังสัจจานังเสวชาเจปุนังเอตัมมะพุทธมังปฏิปุระจะภุเพกรัตนาอันตสัมมาปณิจาเอตัมมะพุทธมังภาหุจาสุปะเรโยสุโตสุสีมาจายายาวชาเอตัมมะพุทธมัง มาตาปิตุวนาปุตตะสาสะโหนากุลาจักมันตาเอตัมมะพุทธมังสนัจจามัสสะยาสนะกตะโสสายยังกรรมนะเอตัมมะพุทธมังอาตเกติปะปามัสสะปะตะนะโม อัปปะมาโถจะสัมเมสุเอตัมมะพุทธมังหะโคสันนิโกจะสันนิกะยาเอกะสัมนังเอตัมมะพุทธมัง ขันติยโสวะตตตาสัมมานังกาเนมะเอตัมมะพุทธมังตาโปตะมะติยายาสัจจาสันนังนิวะสันติกาจาเอตัมมุตตมังพุทธรัสสะโลกเนหิจติติจาการมีเอตังมุ ยังเอมังอตัมมุตตมังเอตติตาคาวนาสัพพราชิตาสัพพะโสเอกติติตเตสังมังคลมุตตมัง สองบทสวดตรณภวิ ยังกิจิวิทังอิทังวาโหหัง วาสังเคสุวายังรัตนังวณิตังนโมสมังอติตตาคิเตอิทัมปิสุจาตุนังอิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ พยังวิรกังอมาตังอหิตังอัตถคัมมาอรุณีสหมาอิโตเนตินาธัมเมนะสมันติกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังวณิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเตโทปริวัติเยสุจังสมาธินาตะเกนาสมาธินาเตโบยะวิชาติอิทัมปิธัมเมรัตนังอนิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาตาสตาสัพพนาสิติเอตานิทุขาติโหติเตทักขิเนยะสุขาตตาสวกาเอเตสุนิตานิวะปิธัมเมหิสตนัง รัตนังวหิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยสุปาปตาสุตานมัสตาสัมเพนะอกิโนโอตามัสสหิเทสติยตายา ตังวิคันสาลุมานิพุติวิจามหาสัมปะอัมเพรัตนังวณิตังอิเตนะสเจวะสุวัติโหตุ ทีนังบุรณังนวังโหติสัมภวังอชิตตานิตาสุปติเกติตาวิยา อวิรุณหิชตานพันติทีรายถายัมปฏิโปอทัมปิสังเครัตนังวณิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ที่สามบทสวดธรรมบท สหัสวรรค์อัตตาวาจิตาสิสาวจายังอิตราปจาตาสถาโพธิตาสจังสัญญาตานิโนเอวะเทโวอันตปโลนาโลสวามุม นาหิตังอริกิจาราสัพพสิโน14บทสวดเปตสูตร ปาติตามิทังเตนะภวะอัตตาตาอาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอชาตุเหมาอนุตเวนะมาหัปยามาทิยามาจิตกะสัมปะเรนะมาสกาเหตุมาไม่ นยะคะเหนะมาอาการปาริวิตักเกนะมาทิ ตาตินิชยานันติคันติยามาภวารูปยาตา มาสมโนโคคลุจถาตุเมเหอัตนาวายนะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสมัจจาอิเมธัมมาวิยุกลาอิเมธัมมาธัมเมสมัจจาสมาตินาอิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมเหปยะเหอัตถถาตุเมอัตถา ญาเนยวะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิยูปตตาอิเมธัมมาสมันตามนาทินาอิตายะสุขายะสังวัตติ อัตถตุเมเหอุปาสมัจจวิหาเรยถาติ15บทสวด อุป เนยสูตรอุปาณิยติชีวิต ตามะปะยังอุปชารูปานิตตานาสติตนาเอตังวยังมรเนเปขามโนปุญญานิกายิลาตาสุขาปยาหินิ อุปาณิยติชีวิตามะปะยังอุป ชารูปานิตัสสานาสติตนาเอตังวยังมรเนเปขามโนโลกมิสังวยเหสันติเปโขโยธาปายนะสยามโอวสาอุตาสเตสาสเตสาสุขายะโหติยังชีวมโนปะ กาโลติปุยังธัมโมเวรกิติธรรมะจริงธัมโมสุจินโนสุข มาวะหติอเสนิสังโสธัมเมสุจินเนนะสุจติอจติธัมมะจริสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปัสสติอนาจิสติทุเขอัตามะโขวิทุยา สัพเพสังขาราทุชาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิวิตติทุเขอัตามะโขวิสุทธิยาสเพธัมมาอนันตติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพิสติทุเขอัตามะโขวิสุทธิยา16บทสวดอปนชาดกอาปานากัตถนาเมเกอุติยาอุตานาปตาเวลามียันตกาปัตนากหุงเวสรนังยันติปสาวติวิหานิกาลามโลกเจนะยิมนุสราปยาสติตาเนตังโขสรนังเกตังนาตาสุรมุตตัง เมตังสรณมากัมมะสปะทุขาปมุจติโยจะพุทธะ ธัมมะจะจะสนั งกโตตตานิยริยติสปะตยายะปตติทุกขังทุกขสมุตตังทุกขตาจหิกมังอริยสติกิตัง ทุกูปสามะวินังเอตโอสารนังเอตังอรังวะอังเอตังสารมังกัมมะสัพพะทุกขาปโมจติ 7บทสวดปฐกถา เอติตังนาวะกยะบาหิตารัตตังบุคคลไม่ควรถูกแล้วรู้ถึงยะตาติตัมปะยีนตาปาตจาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นย่อมไปแล้วไปแล้วสิ่งนั้นมาไม่ถึงก็เป็นมาไม่ถึง ปัจจุบันปันนันเตโตธัมมะตตาตตาวิตาสติอสังอิรังกสังกุปังสาวิสามานุ ภาลุหเย ก็บุคคล ใดเห็นแจ้งธรรมใน การนั้นแล้วบุคคลนั้นจึงเจริญธรรมในเรื่องนั้นคงเถิด อัญเจวะกิจามาสบังโกจจามารนังสุเวเพิ่มความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาอิโนสังกาลันเตนะมหาเสนะนะ เนนะมัจจุนาเพราะความเพียรพระผู้ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาเรปาตปิงอโรอาสติทังสังเวภะเทระโกตาสันโตอาจิเตยิริติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความไม่เกียจคร้านวันทั้งคืนนั่นแหละหรือปกติเจริญอยู่ประการนี้แหละ18บทสวดอินทปฐมเปแป ชราธัมโมมหิชราปนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงแก่ไม่พยาธิธัมโมมหิพยาธินาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาล่วงแก่ไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาล่วงความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโวนินาภโวเราจะเป็นแบบต่างๆด้วยความของเราทั้งหลายกามโกอิมาทโยกัมมะโยนิกัมมัตุกัมมะปฏิสัสโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมผู้อาศัยยังกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปกานะสสายทายโถภวิสมิเรามีทำกรรมอันใดไว้มีบาปอนุญาตต่อไปเอวังอาเมหิอาวินังปัจเวกพังเราทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด 19บทสวดยคาถาทุกขัมปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยสะ ตัตตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตวาอาเมหิสภาสพันธพังสัมเพเทวานุโมพันตุสภาสัพพติทิยาทนังทันตุสัตตายานิรังรักขันตุสัพพทาพนายังเทโหตุปัจจันตุเทวตาสเพพุทธาพระปัตตาปเตจานังยยังวันนังสเตเชนะอังคปันตุโส 10 บทสวดเทวคาถาแปล Yā devatā viharati thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu te pūjā sahiṃ ānimantare tīsāmakā ca bhavā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā ca sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā saṅgho hotu samaṅgaro atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu sabbaso sabbe dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. 21 บทสวดเทวคาถาแปล Puññassidāni katāni yāni katāni me tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakaṃ. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญแห่งข้าพเจ้านี้บัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññā verino. คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ te bhummā catuyonikā pañcekacatuvokārā sattā bhave. และมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลก เกิดภูมิสาม กำเนิดสี่ ขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง ขันธ์สี่ ท้องเทวราพระยาตะเยทิอันเตเนตาตุเตตังเยติยังอนาปติเทวตาทิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว สัตว์เหล่านั้นจงบรรลุสัตว์เหล่านั้นเมื่อส่วนบุญของเจ้านี้ขอเทศนาจงแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnā idaṃ anuttaraṃ sabbe sattā hontu ye sukhino ye pattā pato sabbasā idaṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญของข้าพเจ้าแล้ว สัตว์ทั้งหลายจงสุขสวัสดิ์เถิด ขอความดีของข้าพเจ้านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุโมทนาด้วยภาพแห่งความเพียร อานิสงส์ของพระรัตนตรัย และหมดสู่ประเทศชาติของชาตินี้ ว่าถึงข้าพเจ้าได้พ้นทุกข์ไป ข้าพเจ้าได้ร่วมทำบุญเทศนาต่างๆ ต่างๆ ตอนนี้อนุโมทนาบุญของข้าพเจ้าจงมาแล้วถึง อนุโมทนาตอนนี้ไปตลอดตั้งแต่ทางที่ได้สร้างมาแล้วนะ อนาคตเป็นรูปภาพประดิษฐ์มันอันนี้ คาถาสำเร็จทุกประการเถิด สาธุ